คนเราเกิดมาที่แตกต่าง เป็นเพราะกรรมสรรสร้างอย่าสับสน ไม่ใช่ใครที่ไหนคอยบันดล แต่เป็นกรรมของทุกคนดลบันดาล แต่มีคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ว่าพระพรหมลิขิตชีวิตฉัน จึงรอคอยพระพรหมดลบันดาล ให้ชีวิตของเรานั้นจงโชคดี แล้วชีวิตไม่คิดแสวงหา มัวแต่คอยวาสนามาถึงที่ แล้วชีวิตก็ตกต่ำลงทุกที ไม่เข้าใจว่ากรรมนี้คอยสร้างตน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตามชาแนล อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ขอพรอย่างไรให้ได้ทุกสิ่งที่ปรารถนา ท่านผู้ฟังครับ การขอพรนั้นไม่ใช่เรื่องของไสยศาสตร์ แต่เป็นเรื่องของการขอเมตตา ขอบุญบารมีต่อผู้ที่มีบุญมาก ต่อสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่โดยทั่วไปแล้วก็มักจะเข้าใจกันผิด กลายเป็นการบนบานศาลกล่าวไปเสีย หรือจะเรียกให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือการไปติดสินบนท่าน ประเภทว่า หากช่วยให้เราได้นั่นได้นี่ ให้สำเร็จในสิ่งที่ตนปรารถนา ก็จะเอาสิ่งต่างๆ สิ่งนั้น สิ่งนี้มาถวายให้ท่าน เอาสินบน เอาของมาล่อใจท่าน โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าได้ตามที่ตนต้องการถึงจะให้ บางคนนั้นเมื่อไม่ได้ตามที่ตนต้องการ ถึงขั้นเลิกเคารพกันเลยก็มี ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก ที่ผู้คนส่วนใหญ่พากันเข้าใจผิดในเรื่องนี้ ท่านผู้ฟังครับ ก็ต้องขออนุญาตบอกตรงนี้เลยนะครับว่า สำหรับผู้ที่มีบุญญาธิการ ผู้มีบารมีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหล่าเทพพยดาเจ้า ผู้มีสัมมาทิฏฐินั้น ท่านไม่ได้ต้องการหรอก หัวหมู สินบนอะไรพวกนั้น ประทัด เครื่องเซ่นสังเวยอะไรต่างๆ เพราะเหล่าเทพพยดาเจ้า ผู้มีบุญญาฤทธิ์ ผู้ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐินั้น โดยส่วนมากนั้น ท่านเพียงมีความปรารถนาในการเพียรสร้างบุญบารมี และที่สำคัญนั้น ก็ต้องขอให้ท่านผู้ฟังทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับ ว่าท่านไม่ได้มีหน้าที่ ท่านไม่ได้มีอำนาจในการเบนเบี่ยงกรรมใครทั้งสิ้น แต่ถ้าดลใจให้เห็นทางแก้ไข ดลใจให้เราได้พบกับทางสว่าง ให้ได้พบผลบุญของตนได้เร็วขึ้น อันนี้ก็พอมีส่วนที่เป็นไปได้ครับ เพราะฉะนั้นคนที่ขอพรแล้วได้นั่นได้นี่ในสิ่งที่ตนปรารถนา ปัจจัยที่สำคัญจริงๆแล้ว ก็เป็นเพราะบุญบารมีของตนเองมาส่งผล เป็นเวลาที่ประจวบเหมาะพอดี หรือได้รับเมตตาอีกนิดก็สำเร็จได้ ถ้าจะให้เข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น ก็เปรียบเหมือนรถที่น้ำมันใกล้หมด ขาดน้ำมันอีกเพียงนิดหน่อยก็จะถึงที่หมายอยู่แล้ว แต่จู่ๆก็มีน้ำมันมาเพิ่ม ก็ไปถึงที่หมายได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทีนี้ก็กลับมาเข้าเรื่องหัวข้อหลักของเรา ว่าการที่จะขอพร ขอแบบไหน ขออย่างไรให้สำเร็จ ให้ได้ตามปรารถนาที่ตนตั้งใจ ว่าโดยหลักการของการขอพรตั้งแต่โบราณกาลนั้น ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้เมตตาบอกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือคนที่จะมาขอพรนั้น จะต้องมีคุณสมบัติทั้งสามประการที่สำคัญดังนี้ ประการแรกจะต้องเป็นผู้ที่มีบุญ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญอันดับแรก เพราะผู้ที่มีบุญเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้ว กำลังของบุญนั้นก็จะมาเกื้อหนุนให้ได้ตามที่ตนตั้งความปรารถนาไว้ และก็ต้องขอย้ำว่าสิ่งที่จะได้ที่จะสำเร็จตามที่ตนปรารถนานั้น จะต้องเป็นสิ่งที่ควรแก่กำลังของตน หรือเป็นของที่ควรจะเป็นของของเราอยู่แล้ว ก็คือตามกำลังบุญที่ตนได้เคยทำไว้นั่นเองครับ หลายๆท่านที่ไปบนบานศาลกล่าวไปขอพรนั้น ก็อาจจะบอกว่าก็เพราะว่ามันลำบากจะตายอยู่แล้ว จึงได้มาขอพรนี่ไง นั่นแหละครับท่านผู้ฟัง ก็ขอให้ลองคิดย้อน คิดทบทวนดูว่า การที่เราลำบากนั้น ก็เพราะว่าบุญเราน้อย ก็ขอให้ไปสร้างบุญใหม่เสียก่อน มีการสร้างบุญมากมายที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้เงิน ในส่วนนี้นั้น ผมก็ได้แนะนำไปหลายครั้งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีล การทำสมาธิภาวนา ที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้เงิน การไปช่วยออกแรงทำให้คนอื่นได้รับประโยชน์ ไปช่วยงานวัดก็ได้บุญ หรือวิธีการอื่นๆอีกมากมายในบุญกิริยาวัตถุทั้งสิบประการครับ สิ่งที่สำคัญในการขอพรให้สำเร็จประการที่สองนั้น สิ่งสำคัญจะต้องเป็นผู้ที่มีศีล หมายความว่า เป็นผู้ที่รักษาศีลอย่างเต็มกำลังความสามารถ ไม่ผิดศีล ไม่ชอบใจ ไม่ส่งเสริมให้คนอื่นผิดศีล ยิ่งในระหว่างที่ชีวิตต้องตกระกำลำบากนั้น การรักษาศีลเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะคนเราทั่วไปโดยส่วนมากนั้น เมื่อถูกบีบในสภาพการที่ลำบาก ในการที่จะต้องดำรงชีวิตของตนให้อยู่รอดนั้น การเอาตัวรอดด้วยการทำในวิธีที่ผิดศีลธรรมนั้น เป็นวิธีการที่ง่าย ฉะนั้นแล้วในช่วงเวลาของชีวิตที่ยากลำบากนั้น สิ่งสำคัญนั้นก็คือการที่เราจะต้องเป็นผู้ที่มั่นคงในศีลครับ สิ่งที่สำคัญในการที่จะขอพรให้สำเร็จประการที่สามนั้น ข้อนี้สำคัญมาก คือจะต้องเป็นผู้ที่มีสัจจะ การเป็นผู้ที่มีสัจจะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก คือเมื่อเราตั้งใจจะทำอะไรแล้ว ตั้งจิตดีแล้ว แม้ไม่พูดออกมาหรือพูดออกมาก็ให้ยึดมั่นไว้ไม่เปลี่ยนแปลง มีความสัตย์จริงที่ตั้งมั่นไว้ในใจตน แม้ว่าจะไม่พูดออกมา เช่นมีความตั้งใจไว้ว่าจะทำทาน รักษาศีล ภาวนาอะไรก็ทำอยู่ตลอด มีความเพียรพยายามที่จะรักษาสัจจะนั้นให้คงอยู่ บางท่านที่ตั้งสัจจะไว้ว่า หากได้รับความเมตตาแล้ว ก็จะตั้งใจรักษาศีลห้า ศีลแปด แต่ก็ไม่ทำ หรือพยายามผัดไปเรื่อย ก็ต้องขออนุญาตเตือน ขออนุญาตบอกตรงนี้นะครับว่า ท่านกำลังสร้างกรรมที่ไม่ดี การผิดคำพูดต่อเนื้อนาบุญ หรือต่อผู้ที่มีบุญมาก ผู้มีอำนาจของเทวฤทธิ์ ผู้มีอำนาจของบุญญาฤทธิ์นั้น จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น จะต้องประสบพบเจอกับปัญหาอุปสรรคต่างๆนานา ชีวิตก็มักจะติดติดขัดขัดชักหน้าไม่ถึงหลัง เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อท่านทั้งหลายมีความปรารถนาที่จะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ประสบความสำเร็จแล้ว จึงควรที่จะพิจารณาหลักสำคัญทั้งสามประการนี้ว่ามีในตนเองหรือไม่เป็นลำดับแรกครับ เมื่อท่านผู้ฟังพิจารณาแล้วว่าตนมีความพร้อม หรือได้ปฏิบัติตามทำตามได้แล้วตามหลักสามประการที่สำคัญที่ผมได้อธิบายไว้เบื้องต้นนั้น ทีนี้ผมก็จะขออธิบายวิธีการของการขอพร ควรจะขอว่าอย่างไร ควรจะขอแบบไหนจึงจะเหมาะสม ถึงจะสำเร็จได้ในสิ่งที่ตนปรารถนา ท่านผู้ฟังครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอพร หรือคำอธิษฐานในเวลาที่ได้มีโอกาสกระทำบุญสร้างกุศลก็ดี อย่าขอพรในสิ่งที่เกินวิสัยของกำลังบุญของตนมากนัก ก็เห็นมีอยู่มากที่ทำบุญเพียงแค่สิบบาท แต่ก็อธิษฐานขอพรให้ตนถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็ไม่ใช่ว่าจะขอแบบนั้นจะอธิษฐานแบบนั้นไม่ได้ เพราะแม้สตางค์หนึ่งสลึงหนึ่งก็ล้วนมีอานิสงส์ที่มากได้ด้วยเจตนาเป็นสำคัญทั้งนั้น แต่ในกรณีนี้ก็ดูจะเกินบุญของตนเองสักหน่อย ก็ขอให้พอดีกับเหตุและปัจจัยที่สมควรครับ ข้อต่อมานี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน ก็คืออย่าขอพรในเรื่องที่ผิดศีลผิดธรรม เพราะหลายคนที่เคยได้ยินได้ฟังหรืออ่านนิยายของจอมโจรอะไรต่างๆนานา ในเวลาที่เหล่ามหาโจรทั้งหลายจะออกปล้นนั้น ก็ไปบนบานศาลกล่าวแล้วก็ปล้นสำเร็จ ในส่วนนี้ล่ะครับท่านผู้ฟังที่เป็นส่วนสำคัญ ผมก็ขออนุญาตลงรายละเอียดทำความเข้าใจในส่วนนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอให้ท่านผู้ฟังทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าการที่เหล่ามหาโจร อันธพาลเหล่าพรานชนทั้งหลาย ได้กระทำการเซ่นสรวงบนบานแล้วประสบความสำเร็จในการประพฤติชั่วนั้น จะบอกให้ว่าไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เหล่าเทพพยดาเจ้าผู้ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิแต่ผีมันช่วยเหล่ามารมาช่วยก็ขอให้อย่าเข้าใจผิด หรืออาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เขาได้มาส่งเสริมให้กระทำการชั่วมากขึ้นเพื่อเร่งเวลาให้ไปชดใช้เขาได้เร็วขึ้นครับ และการที่จะขอพรให้สำเร็จประการสุดท้ายนี้ก็สำคัญไม่แพ้ข้ออื่นๆ คือหากได้ให้สัจจะใดไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อสำเร็จในสิ่งที่ตนปรารถนาแล้ว ก็ให้ทำตามนั้นอย่าได้บิดพลิ้ว และก็ขออนุญาตแนะนำอย่างนี้นะครับว่าที่ดีที่สุดนั้นที่เหล่าเทพพยดาเจ้าผู้ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิ สิ่งที่ท่านชอบและมักจะให้ความช่วยเหลืออยู่เป็นนิจ ก็คือการตั้งสัจจะว่าจะสร้างแต่คุณงามความดีส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง และเมื่อสำเร็จในสิ่งที่ตนปรารถนาแล้วก็ขอให้รีบทำตามนั้นเพราะสุดท้ายเมื่อไปขอพรแล้วยังไม่สำเร็จ นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ได้ให้ความช่วยเหลือหรือท่านไม่เคยเกื้อหนุนท่านก็อาจจะให้ความช่วยเหลือเราไปบางส่วนแล้วตามกำลังตามขอบเขตที่ท่านพึงจะกระทำได้ ก็อย่างที่ได้กล่าวไว้ในข้างต้นนั่นแหละครับ ท่านเหล่านั้นก็สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือได้เพียงบางส่วนเท่านั้น แต่ทว่าท่านเหล่านั้นก็ไม่ได้มีอำนาจในการที่จะไปเบียดเบียนกรรมหรือเปลี่ยนแปลงวาสนาของผู้ใดได้หากท่านให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังแล้ว แต่หากสิ่งที่เราปรารถนานั้นยังไม่สำเร็จ นั่นก็อาจจะเป็นเพราะบุญเรายังน้อยยังไม่ถึง ก็ขอให้ทุกท่านได้เร่งสร้างบุญเพียรสร้างกุศล แล้วเมื่อกำลังแห่งกุศลผลบุญของเราได้ถึงพร้อมถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว สิ่งต่างๆที่เราได้ตั้งความปรารถนาไว้นั้น หากว่าเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ก็จะสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และอีกเช่นเคยครับท่านผู้ฟังในช่วงท้ายคลิปนี้ ผมก็มีเรื่องราวของข้อคิดคติธรรม สาระความรู้ และหลักธรรมในการดำเนินชีวิตมานำเสนอในช่วงท้ายก่อนจากกันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้กับหัวข้อเรื่องสุดท้ายแล้วกรรมของใครของมันก็จะไล่ตามทันกันเอง ท่านผู้ฟังครับ คนเรานั้นเมื่อไม่ชอบแบบไหน ก็อย่าได้ไปทำแบบนั้นกับผู้อื่น ยิ่งเขาเสียใจมากเท่าใด เรายิ่งจะต้องเจ็บปวดตามกรรมนั้นคืนสนองเป็นหลายเท่าทวีคูณ หากเราไม่ชอบคนไม่ดี ก็อย่าเป็นคนที่ไม่ดี เราอยากได้รักแท้ ก็อย่าไปแย่งของเขามา หากอยากได้เงินทองก็ต้องรู้จักวิธีหา หากเราอยากเจอคนที่ดีๆ เราก็จำเป็นที่จะต้องทำดี หากอยากมีแฟนสวยหล่อ ก็จะต้องไม่ทำร้ายคนอื่น เพื่อให้ได้คนเหล่านั้นมา เราอยากที่จะมีความสุข ก็ต้องไม่ทำลายคนอื่น จนชินชาเพื่อแลกกับความสุขนั้น ท่านผู้ฟังครับ หากเราตั้งสติพิจารณาโดยถี่ถ้วนแล้ว ก็จะรู้ได้ว่า ความสุขจอมปลอมและความลุ่มหลงทำให้ชีวิตของหลายๆคนได้พังทลายมานักต่อนักแล้ว บางคนมาคิดได้ก็เมื่อเวลามันสายไปแล้ว คือเมื่อในเวลาที่เวรกรรมตามให้ผล พอจะแก้ไขอะไรในเวลานั้นก็ไม่ทันการเสียแล้ว หรือบางคนอาจจะพยายามแก้ไขอดีตด้วยการทำปัจจุบันให้ดี แต่ก็อย่าได้หลงลืมไปว่าการกระทำในอดีตนั้นไม่สามารถที่จะลบล้างได้ การกระทำที่ดีในปัจจุบันนั้น จะเป็นผลที่ดีต่อไปในอนาคตเบื้องหน้า แต่เรื่องราวในอดีตที่เคยกระทำไว้อย่างไร ก็ย่อมที่จะได้รับผลเช่นนั้น เพียงแต่จะช้าหรือเร็วเท่านั้นครับ ก็มีหลายๆท่านที่เคยบอกเป็นเชิงประมาณว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป เห็นผู้ที่กระทำกรรมชั่ว ทุกวันนี้เขาก็อยู่สุขสบาย ไม่ได้เป็นทุกข์เป็นร้อนอะไร ส่วนผู้ที่กระทำแต่ความดีนั้นกลับตกระกำลำบาก เมื่อได้เห็นเช่นนั้น ก็จึงได้กล่าวว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ที่ยังเห็นเขาเป็นสุขอยู่สบายดีนั้น ก็เป็นเพราะวาสนาและกุศลผลบุญเก่าที่เขาได้เคยสร้างไว้ เมื่อเขาประพฤติชั่วและบาปกรรมนั้นยังไม่ให้ผล จึงไม่มีทางที่จะรู้ได้ว่าเวรกรรมนั้นมีอยู่จริง ท่านผู้ฟังครับ แต่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้เคยทรงตรัสไว้ว่า ไม่มีผู้ใดหรือใครที่จะสุขสมได้ตลอดชั่วอายุขัยนี้ เพราะทุกคนนั้นเกิดมาก็ล้วนมีกรรมเป็นสรณะทั้งสิ้น ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีทุกข์เป็นเพื่อนร่วมทางกันทั้งนั้น ในช่วงชีวิตที่เราเกิดมานี้ ไม่มีผู้ใดที่จะพบแต่หนทางที่มีแต่ความสุขฝ่ายเดียว ก็ต้องมีทั้งสุขและทุกข์เป็นเรื่องธรรมดาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เราทุกข์ได้เช่นใด เขาก็ทุกข์ได้เฉกเช่นเดียวกันครับ ก็ขอฝากไว้ว่ายิ่งไปสร้างบาปกรรมใหม่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ก็อย่าหวังได้เลยว่าชีวิตนี้จะหาความสุขสงบจากการกระทำของตัวเองได้ครับ ก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ ที่ผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมผู้ฟังนั้นจะได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับหลักในการดำเนินชีวิต ของตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับและก่อนที่จะจากกันไปนี้ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงตอนท้ายนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรมความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจและความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องผิดพลาดตกหล่นประการใดกระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใครสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ